จะมาซื้อสีกันนะคะ จะเอาสีโคลีนะ60 สีค่ะ
60สีโอเคค่ะ เราไปไหนต่อคะ ตามไปด้วย
อยากรู้ระหว่างสีคอลีนอะ สีคอลีน 64
อะไรนะ แป๊บนึง
กับสี Master Art 64อะอันไหนมันจะดีกว่า
อะไรนะลูก
ระหว่างสีคอลีน64กับ Master Art 64อะ อันไหนมันจะดีกว่า
มันไม่จะตอบได้ไหมอะ
แต่น้องเมย์ว่าสีคอลีนอะมัน
น้องเมย์ลองไหนเปรียบเทียบให้แม่ฟังหน่อย
จะดีกว่าเพราะว่า มันแพงกว่าด้วยและสีมันก็สดมากสดมาก
มันแพงกว่าเท่าไหร่อ่ะถึงบอกว่าดีกว่า
อันนี้200กว่าบาทอันนี้100กว่าบาท
227อันนั้นเท่าไหร่คะ
189
แล้วถ้าน้องเมย์ซื้อน้องเมย์จะซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อคอลีนเพราะว่าคอลีนสีมันสดมาก สีสดไง
อ๋อ
น้องเมย์ก็เลยซื้อ
โอเคเอาตามแล้วน้องเมย์รู้ได้ไงสีสดน้องเมย์เคยใช้เหรอ
เคยใช้
โอเคก็เอาตามที่น้องเมย์ชอบค่ะ
แต่น้องเมย์เคยใช้แค่12สีแต่ยังไม่แล้วก็24สีแล้วก็อันนี้60สีมาเลย
อ๋อโอเคโอเค
แต่จริงๆ60สีมันมีอีกหนึ่งนะแต่ว่ามัน400กว่าบาทเพราะว่ามันมี 2 ชั้น
แล้ว 400 กว่าบาทเราได้ไหม
มันมี2ชั้น
เอาได้ไหม400กว่าบาทอ่ะ
เนี่ย400กว่าบาทมันมี2ชั้นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันมี2ชั้นไง
โอเคแล้วเอาได้ไหม400กว่าบาทเนี่ยสมควรซื้อไหม
400 กว่าบาท ไม่รู้ แต่เอาถูกๆก่อนเอาถูกๆก่อน
แล้วมีสตังค์หาสตังค์ได้หรือยัง
ถูกๆมัน60 60 60เหมือนกันไง
โอเคอ่ะแล้วเราต้องเอาอะไรได้อีกอย่างนึงอ่ะ เอาอะไรอีกอย่างนึงนะ
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ไปหาไฮไลท์ไป ไปเรื่องไฮไลท์ไปจะได้กลับบ้านไป อ้าวมันอยู่ไหนอ้าวอยู่ที่มือแม่เหรอ
อยู่นี่
งั้นก็ภารกิจเสร็จแล้วงั้นก็ไปจ่ายตังค์
ไฮไลท์สีเหลืองเพราะว่าเบลให้ใช้ไฮไลท์เลย
ไปจ่ายตังค์ไป ไปจ่ายตังค์ไป
ไปจ่ายตังค์
ฮะ
หนังสือ
หนังสือไม่อยู่ตรงนู้นหนังสือวาดรูปอยู่ทางนู้น
ถ้าได้กี่จัง
ไป อันนี้ตกลงได้ซื้อยัง ซื้อได้ยัง
อยากรู้แบบแท่งมั่งอ่ะอยากรู้แบบแท่งถึงขนาดอยากรู้ว่าแบบแท่งอะมันจะเป็นยังไง
ฮะ
สีมันเหมือนกันเลยอะแต่ว่ามันใช้ง่ายกว่า
ไหน อ๋อไม่สดเท่าไม่สดเท่า
ไม่ มันไม่สดเลยมันเข้มอ่ะ
ใช่ เออสีไม่สดเท่าที่น้องเมย์เลือกอะสี
อันนี้แพงกว่า
อ๋อน้องเมย์เลือกที่เลือกน้องเมย์เลือกอะสีสดแล้วใช้งาน
อันนี้ไม่มีราคา
ไม่มีราคาเอาไปขอบคุณนะไปค่ะ
ไปหา
ไปหา
หนังสือวาดรูป
ไป สรุปได้สมุดวาดรูปหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
แล้วคราวนี้น้องเมย์ก็กรุณาวาดรูปใส่ลงไปในสมุดนะคะ
ค่ะ
โอเคไปจ่ายตังค์ได้เร็วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ